สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีทุกคู่ทุกคน พี่น้องทั่วโลก นี่ Sawnok มาผัดไส้ปอเปี๊ยะค่ะ Sawnok บ่ได้ให้เบิ่งก่อนวิธีการทำนะคะ นี่ค่ะ มื้อแลงบ้านเฮาสิมีงาน นี่ค่ะ ฝรั่งชอบกินปอเปี๊ยะ Sawnok เลยทอดปอเปี๊ยะ ห่อปอเปี๊ยะมื้อแลง แล้วก็จะมีแกงเขียวหวาน แล้วก็จะมีต้มข่าไก่ค่ะ เราชมตอนต่อไปเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ตอนห่อ Sawnok คือสิบ่ได้ห่อดอก ให้บอสเพิ่นห่อ Sawnok สิได้เฮ็ดงานค่ะ ให้บอสเพิ่นห่อไว้แล้ว Sawnok สิมาทอดตอนเย็นค่ะ มีงานตอนเย็น บ่คะ Sawnok ลืม มันเห็นบ่คะ เห็นบ่ ลืมใส่เห็ดหอมค่ะ ขาดอย่างเดียวเห็ดหอม ต้องใส่เห็ดหูหนู ใส่หมู แต่ว่าหมูบ่ใส่หลาย บ่ค่อยมักหมูปานใด บ่คะ ลืมเห็ดหอมอย่างเดียว โอ้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักนะ แซ่บแซ่บพี่น้อง นะ เบิด เฮ็ดยามใด Sawnok ก็เบิดตลอดอะ นี่ค่ะ ผัดอย่างแห้งแห้งห่อสวยเลยค่ะนี่ บ่คะ ผัดปอเปี๊ยะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ต่อจากมื้อเช้าเด้อค่ะ ตอนนี้ Sawnok กำลัง <laughs> หน้าสดเด้อค่ะ หน้าสดมื้อนี้ กำลังเฮ็ดต้มยำข่าไก่ค่ะ Sawnok ก็กำลังต้มข่าไก่ค่ะ ต้มข่าไก่แล้วก็จะแกงเขียวหวาน อันนี้คือแกงเขียวหวาน Sawnok กำลังอันนั้นกะทิ เคี่ยวกะทิก่อนนะ นี่เฮาใส่กะทิกล่องค่ะ มันก็สิบ่คือกะทิบ้านเฮาปานใดค่ะ สิบ่ค่อยมันปานใดค่ะ ไอ้ต้มยำนี่ Sawnok ก็สิใส่เครื่องปรุง อันนี้ลองเบิ่งค่ะ แต่นกใส่เครื่องเฮาแล้ว แต่ว่าสิใส่อันตัวนี้ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ ตอนนี้ Sawnok กำลังอะไร เขาเรียกว่าหยังคะ ผัดไก่บ่คะ แม่นบ่คะ ผัดไก่ค่ะ ผัดไก่ให้หอมๆ ค่ะ นะคะ กำลังต้มข่าไก่ ต้มเบาๆ ให้มันน้ำซุปออกค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีแกงเขียวหวาน เฮาก็มีมะเขือแช่แข็งค่ะ เห็นบ่คะ แช่แข็ง แต่ Sawnok สิบ่เฮ็ดหลายดอก ยังกินบ่เบิด เพราะว่าเฮ็ดแค่ให้ฝรั่งชิมเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ แช่แข็งของเฮานี่ค่ะ ที่อาจจะเฮ็ดเบิดก็ได้ คือไก่หลาย ก็ Sawnok กินกับขนมจีนมื้ออื่นก็ได้ค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมหอมหอม เราขอพัดก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้มข่าไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็ต้มข่าไก่ Sawnok เฮ็ดน้ำหลาย <laughs> ใส่น้ำหลายโพดไก่หน่อยค่ะ นี่เห็นบ่คะ เป็นอยากให้เขาซด บ่กินเนื้อดอกค่ะ นี่ค่ะต้มข่าไก่ Sawnok ก็ใส่กะทิหลายค่ะ ใส่น้อย บ่ค่อยชอบมัน อันนี้คือแกงเขียวหวานเรากำลังจะเดือดค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานกำลังสิเดือดค่ะ Sawnok ใส่เบิดเลยมะเขือ ที่แรกว่าจะใส่อัน ค่ะ นี่ค่ะ แต่แซ่บบ่คะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ พิเศษฝรั่งกินค่ะ ฝรั่งชิม แต่แซ่บบ่คะ นี่ Sawnok เลยทอดพริกใส่อันต้มข่าไก่ค่ะ เดี๋ยวต้มเสร็จ Sawnok จะเอาต้นอันบัดตอนเย็น Sawnok จะเอาผักชีโรยหน้าค่ะ ผักชีโรยหน้า ค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานเป็นอะไรคะ น่ากินหรือยังคะ โอ้ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง นี่ Sawnok โชว์ฝีมือแกงเขียวหวาน หม้อบักใหญ่มันค่ะ นี่ค่ะ แล้วตอนไป Sawnok ก็สิใส่โหระพาอีกรอบนึงค่ะ แล้ว Sawnok จะกินข้าวเที่ยงกับนี่แหละค่ะมื้อนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ่กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะ บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะเนี่ย โรงงานมาก็เลยเฮ็ดนี่เลย เดี๋ยวตอนเย็น Sawnok สิบ่ว่าง เพราะนัดมากันมา 6 โมง สาวๆ ค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ มีแต่สาวๆ ทั้งนั้นเลย สาวๆ สวยๆ จ้า ตอนนี้ Sawnok ก็ต้มขนมจีนค่ะ ขนมจีนแห้งค่ะ ค่ะ ใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ Sawnok ก็จะไปล้างน้ำเย็น ต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ สิกินแกงเขียวหวาน มีนึ่งข้าวเหนียว มีไก่อบค่ะ มื้อแลง Sawnok แช่ข้าวเหนียวไว้บักหลายมันค่ะพี่น้อง บ่คะ เห็นบ่คะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว อันนี้เส้นขนมจีน ถ้าบ่พอ Sawnok จะลวกอีก มีหลายเส้น ขนมจีนก็ได้ หลายแบบ มาค่ะ มาค่ะ มากินแกงเขียวหวาน เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ แกงเขียวหวานขนมจีนนะคะ บ่คะ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ Sawnok เฮ็ดแล้วค่ะ นี่ ลวกๆ เรียบร้อยค่ะนี่ ใส่กล่องไว้อย่ามันแห้งนะคะ เวลากินก็จะหยิบอันนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ นี่ค่ะ บ่คะ นิ่มๆ Sawnok เฮ็ดแล้ว Sawnok สิซิมก่อน อย่ามันแห้งเลยใส่กล่องไว้ค่ะ กินว่าดอกฝรั่ง บ่แม่นฝาแน่นอนเลยตัวเอง มันปิดบ่ได้ค่ะ ผักเฮาก็มีถั่วค่ะ มีถั่ว มีแตง เด้อ กินนำกันพี่น้อง นะ พี่น้อง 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 สปาเกตตี ไทยสปาเกตตี Nagyon finom. Én ebéd. <laughs> Ebéd ตอนบ่าย 2 <laughs> บ่าย 2 ค่ะพี่น้อง Sawnok เฮ็ดแล้ว มากินข้าวนำกัน มีทีวีอยู่ด้วยค่ะ แต่บ่เคยเบิ่ง บ่เคยเบิ่ง มา มาพี่น้องจ๋า กินนำกันเด้อ มาเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อ๋อ แซ่บ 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 นกบ่กินหวาน หูสูด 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 เอาละ หั่นลุยๆ เลยค่ะ บ่มีเวลา ผมซี่เพิ่นว่า เธอกินหูสูด เพิ่นว่า จักเอิ้น เพิ่นเอิ้นหยัง เอิ้นบ๊อบ บ่เอิ้นหยังนี่แหละค่ะ นกกระบบมันลืมภาษาฮังการี เพิ่นว่ายาวๆ ยาวๆ หูสูด หูสูด เพิ่นมาหา เพิ่นมานวด เพิ่นว่าอัน ปุ้ย ปุ้ย เพิ่นว่า Sawnok ว่าบ่ บ่แม่นปุ้ยได้ Sawnok ว่า ซื่อนกซี่ เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นฮู้จัก เพิ่นว่า เบิ่งวิดีโอ Sawnok มากินนำกันค่ะ มากินนำกัน นี่ข้าวเที่ยง เที่ยง ใส่บักถั่ว นี่ค่ะ อันนี้คือปลาติโชน ปลาติโชน ปลาติโชน ครับ เย็นมากินนำกัน เด้อ FC แซ่บค่ะ เข้มข้น เข้มข้นหลาย เนี่ย มะเขือแช่แข็งนะคะเนี่ย มะเขือแช่แข็ง เราหิวสุด คนน้ำมาสองสามน้ำ น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ฉันเคยมากินใส่โซดา โซดานี่คักค่ะนี่ แต่มันได้ไปอยู่บ้านเฮาเด้ค่ะนี่ ได้ไปอยู่บ้านเฮานี่ โอ้ย เนาะ ส่งเหล้า <laughs> คักเลย คักเลย แซ่บ แซ่บ โหระพาหอมหอม โหระพาใบมันฉุน มันฉุนมาแกงเขียวหวานมันหอม แซ่บ เข้มข้น ไก่หน่อยค่ะ ไก่หน่อย เนาะ แกงเขียวหวานชอบกินไก่หลายๆ <laughs> บอสไปไหนกิน ชอบกินมะเขือ ครับพี่น้องเอ้ย ตอนแรกถาม ตามชมคลิป Sawnok เด้อ Sawnok สิอันงานปาร์ตี้สำหรับสาวๆ เหลืองงามค่ะ เอาเบิ่ง สาวๆ สวยๆ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ก่อน ให้พาพี่น้องถ้าเบิ่งตอนต่อไป ว่าสิเป็นแนวใด บ่กินโดนค่ะ นกบ่ค่อยกินแกงกะทิ นกเลยบ่เฮ็ด เพราะเพิ่นอยากอยู่ นกบ่เฮ็ดให้เพิ่นกิน อยากกินแกงเขียวหวานอยู่เพิ่นว่า ขนมจีน ไทยบาเซนี่ ขนมจีน สปาเกตตี้ ไทยสปาเกตตี้ เห็นบ่คะ คักๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อยู่ บ่ได้กินโดน แซ่บค่ะ แซ่บๆ ค่ะ คลิปนี้ Sawnok ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ถ้าถูกใจชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Sawnok นำเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ตอนเย็นค่ะ บ๊ายบาย